สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง เรื่องเล่า เล่าเรื่อง วันนี้เราจะพูดถึงเรื่อง ธิดาพญานาค มีคนเล่าว่า ณวัดหนองแวงโพนทอง ตำบลบ้านทุ่ม อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น วันหนึ่ง มีงูเหลือมตัวใหญ่ขึ้นมาจากสิม สิมก็คือโบสถ์หรืออุโบสถ ตรงที่วัดหนองแวงโพนทอง มีชาวบ้านคนหนึ่ง แกได้เอางูเหลือมไปกิน หลังจากนั้นชาวบ้านคนนั้นก็ตกน้ำคอหักตาย ตกน้ำแต่ทำไมคอหักตาย ซึ่งยังเป็นปริศนา หลังจากนั้นตอนกลางคืนมีหญิงสาวอายุราว 19 ปี มาเข้านิมิตหลวงพ่อที่ประจำอยู่วัดนั้น หญิงสาวได้มานั่งอยู่ตรงสิมหรือโบสถ์ หลวงพ่อเลยว่ามานั่งอยู่ตรงนี้ทำไม ค่ำมืดดึกดื่น แต่หญิงสาวก็ไม่ยอมฟัง บอกหลวงพ่อว่าจะอยู่กับพระที่นี่ จะมาสร้างวัดช่วย พอวัดเสร็จเราถึงจะไป พอพูดจบก็เดินหายไปตรงที่งูเหลือมออกมา พอรุ่งเช้าหลวงพ่อก็เอาคนที่นั่งดูทางในได้มานั่งดู เขาเลยบอกว่ามีลูกสาวพญานาคอยู่ใต้สิมนี้หรือโบสถ์นี้ ชาวบ้านเลยขุดลอกตรงที่งูขึ้นมาจากใต้สิมหรือโบสถ์นี้ ปรากฏว่าเจอหม้อดินปริศนา มีซากร่างสังขารพญานาคตนนี้อยู่ในหม้อดิน แล้วก็มีกำไลแขนของหญิงสาวและท่อนกระดูก ปัจจุบันร่างสังขารของพญานาคหลวงพ่อได้สร้างพระประธานทับไว้อยู่ใต้ฐาน ข้อมูลเพิ่มเติม แอดมินได้ไปสอบถามหลวงพ่อที่วัด ท่านยังมีชีวิตอยู่นะครับ ท่านบอกว่าลูกสาวพญานาคผู้นี้เป็นหญิงสาวอายุราว 19 ปี ชื่อมัทุรดา เป็นลูกสาวของเจ้าปู่พญาศรีสุโธนาคราช และเจ้าย่านาคีเทวีศรีปทุมมา ในทุกๆปี เจ้าปู่พญาศรีสุโธนาคราชจะมาเยี่ยมลูกสาว ท่านจะจำแลงแปลงกายเป็นผู้ชายอายุราว 50 ปี แต่งตัวเหมือนผอ.โรงเรียนในสมัยก่อน พร้อมกับผู้ติดตาม2 คน คาดว่าจะเป็นองครักษ์นาคราชแปลงกาย นั่งรถมาด้วยนะ แต่ในวันนั้นปรากฏว่าจะไม่มีคนเข้าวัดเลย อากาศเย็นผิดปกติ ซึ่งแปลกมากๆ หลวงพ่อรู้ได้ทันทีว่าผู้ชายคนนี้ไม่ธรรมดาแน่ๆ ถึงมารู้ภายหลังว่าเป็นเจ้าปู่พญาศรีสุโธนาคราช และบริวารมาเยี่ยมลูกสาวท่านในทุกๆปี ภาพที่ขึ้นอยู่ตอนนี้เป็นบริเวณสิมหรือโบสถ์เก่า เป็นจุดที่งูเหลือมขึ้นมา ปัจจุบันหลวงพ่อท่านว่า บริเวณตรงนี้มีพญาวาสุกีนาคราชมาอาศัยอยู่ หลวงพ่อท่านได้เมตตาเล่าให้ฟังว่าพญาวาสุกรีนี้จะมีหน้าตาลักษณะคล้ายแขกอินเดีย การแต่งกายก็เช่นกัน จะคล้ายกับคนอินเดียแต่งเลย และต่อมาก็มีพญานาคมาอาศัยอยู่ในวัดเรื่อยๆ ส่วนมากจะเป็นพญานาคหนุ่ม อาศัยอยู่ในสระน้ำและบริเวณรอบวัด ปัจจุบันจึงได้สร้างรูปเคารพไว้หลายองค์ ไว้ให้ผู้ศรัทธาพญานาคมากราบไหว้บูชา และในคลิปนี้หากมีเนื้อหาข้อมูลผิดพลาด ฝากคุณผู้ชมทุกท่าน คอมเมนต์ด้านล่างมาบอกกันด้วยนะครับ หากคุณผู้ชมชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง เรื่องเล่า เล่าเรื่อง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ